อันนี้ใส่ชุดแซกรางที่ลูกค้าเขาซื้อมาใส่นะครับ ซื้อมาใส่เอง
อย่างเดียวเลย
มันก็ช่วยได้เยอะนะครับ เราไม่ได้มีต้นทุนที่จะไปซื้อแซกรางอุตสาหกรรมที่สองหมื่นหมื่นกว่าสองหมื่นนะครับ เราก็ใช้ตัวนี้แต่ว่าการได้งานหรือว่าการอะไรเนี่ย มันก็ต้องช้าหน่อย แต่ว่าเวลาแซกเราก็ต้องแซกสองรอบนะครับ ฝีเข็มของรางสวยเหมือนกันนะครับ ถ้าเราตั้งจักรไม่ให้โดดแล้วก็ไม่ให้ขาดนะครับ
คอ ขาดได้ข้างแรกเลยทั้งโค้งเลย
ฝีเข็มก็ได้เนี่ยวิธีการทำงานของเขานะครับ เป็นตัวแทรกรางนะครับ ต้องสองรอบถึงตัวรางจะสวยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ขีบเอานะครับ อันนี้เป็นตัวลดต้นทุนแหละนะครับ เสื้อกีฬาเขายังทำได้เลยนะครับ สวยนะครับ ผมขอดูรางหน่อย นี่